ครับสำหรับผมเป็น job coach ของ เด็กชายน้องปูนะครับเอาพูดเล่นชื่อเล่นดีกว่า คือวิธีการสอน job coach ล้างรถของผมก็คือมีการสอนล้างรถความสะอาดรถยนต์นะครับของราชการของหน่วยงานของเรานะครับ เพื่อให้สะอาดตลอดเวลาเพื่อความพร้อมใช้งานนะครับ ขั้นตอนในการล้างรถก็คือเริ่มแรกคือจะให้น้องเขาเปิดประตูออกก่อนทั้งสองข้าง สมมติรถ4ประตูก็จะเปิด4ประตูออกแล้วก็เช็คดูว่าฝุ่นตรงไหนมันจับตรงไหนคอนโซลหรือว่าอะไรแล้วก็ เอาผ้ามาเช็ดก่อน แล้วก็เอาผ้าเช็ดพื้นออกผ้าปูพื้นออกนะฮะ ปูพื้นออกว่าฝุ่นใต้พื้นมันมีฝุ่นเยอะไหมถ้ามีเยอะแล้วก็เตรียมเครื่องดูดฝุ่นออกมาดูนะครับ ดูดออกพอเสร็จดูดเสร็จแล้วก็ จะมีการเช็คระบบฝุ่นระบบปรับอากาศว่ามันมีฝุ่นติดในช่องอากาศไหมนะฮะก็เอาผ้าชุบน้ำชุบน้ำยาเช็ดถูก่อน พอเช็ดเสร็จ ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็ เราจะล้างรถ เต็มตัว คือเราจะฉีด เราจะมีเครื่องแรงดันฉีดน้ำฉีดปรับหัวให้แรงกับไม่แรง คือถ้า เราต้องเช็คว่ารถเราสกปรกเยอะไหมมีโคลนเยอะไหม เราก็จะปรับหัวแรงขึ้น ถ้ามีโคลนเยอะเราก็ปรับหัวแรงขึ้น เพื่อให้โคลนมันออกจากซุ้มล้อ ก็ฉีดทั้งตัวทั้งคันเลยฮะ แล้วก็ให้น้องเขา เทน้ำยาล้างรถ ชโลมข้างบนมาหาข้างล่างนะครับมาทางยันซุ้มล้อพอเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำสะอาดเข้าไป พอเสร็จก็ เอาผ้าสะอาดเช็ดให้แห้งไม่ให้มีคราบ แล้วก็ตรวจเช็คดูว่า สะอาดตรงไหนหรือยังไม่ตรงไหนแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดถูนั่นคือขั้นตอนการล้างรถของเรานะครับ ครับคือน้องปูครับถ้าเราไปอย่างข้อเสียของน้องปูก็เอาพูดข้อเสียก่อนนะครับว่า ข้อเสียของน้องปูคือถ้าเราไปจี้เขาเราไปมองเขาในการที่เขาทำงาน เขาจะลน แล้วก็จะเกรงแล้วก็ลุกลี้ลุกลน เหมือนว่าเราไปจี้เขาเกินไป เราต้องปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติ ล้างรถเสร็จแล้วก็เราถึงไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งแล้วข้อดีของเขาก็คือเขาเป็นคนที่แบบซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนที่แบบ สิ่งของร่วงอะไรก็เรียกพ่อพ่อครับตังร่วงครับพ่อครับสิ่งของร่วงครับ เขาจะเป็นคนที่ไม่เอาของของในรถเลย เป็นคนที่รักษา จิตหรือรักษาคุณภาพของตัวเองไว้เสมอ แล้วก็เป็นคนที่แบบ พูดแบบ ลักษณะแบบให้เรารักไม่พูดให้เราแบบโมโหอะไรอย่างเงี้ยพ่อครับของร่วงครับพ่อครับของหายครับอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบนี้ครับ โดยสำหรับผมการประเมินของน้องปูก็ สำหรับความคิดผมก็ถือว่าน้องทำงานดีเยี่ยม แล้วก็ผ่านในจุดที่ ทดสอบ ได้แล้วครับผม
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ผลิตโดยทีม PR ศูนย์ BANMOKUL